พบกับหนังสือเสียงนะคะ คุณจักรวาลสุดโหด สอนคำพูดเจ๋งๆให้ผมแบบนี้ หนี้ 20 ล้านถึงหายไป ผู้เขียนนะคะ เขียนโดยคุณโคอิเกะฮิโรชิ ผู้แปลคุณอภิญญาเตชบุญไพศาล จัดพิมพ์โดยสำนักพิมพ์วีเลิร์นค่ะ แล้ววันนี้นะคะ อยู่กับหวายนะคะ Stay with Present Studio ค่ะ
ลองสั่งความปรารถนาง่ายๆ เพื่อสัมผัสถึงพลังในการสั่งความปรารถนาที่เพิ่มขึ้น 60,000 เท่า ดีละ ในเมื่อพลังในการสั่งความปรารถนาของนายเพิ่มขึ้นเป็น 60,000 เท่าแล้ว ก็ได้เวลาฝึกพิเศษแล้วโคอิเกะ เอ๊ะ ฝึกพิเศษเหรอครับ โคอิเกะถาม ใช่ เพราะนายเรียกความอับโชคมาหาตัวเองมากเกินไป จักรวาลตอบ เรียกความอับโชค มันก็คงใช่ละครับ โคอิเกะตอบต่อ นายเป็นพวกดึงดูดความอับโชค นิสัยก็นำพาโชคร้าย แต่ฉันรู้วิธีแก้ปัญหานี้ วิธีที่ดีที่สุดก็คือต้องตระหนักว่าพลังในการสั่งความปรารถนาของตัวเองเพิ่มขึ้นเป็น 60,000 เท่าแล้ว แล้วต้องทำยังไงเหรอครับ โคอิเกะถาม นายลองสั่งความปรารถนาง่ายๆดูสิ จะเป็นเรื่องอะไรก็ได้ เอ๊ะ ความปรารถนาง่ายๆเหรอครับ มาบอกปุบปับแบบนี้ผมนึกไม่ออกหรอกครับ โคอิเกะตอบ งั้นนายชอบสีอะไร สีเหลืองมั้งครับ โคอิเกะตอบ แล้วตัวเลขที่ชอบล่ะ ชอบเลข1ครับ โคอิเกะตอบ ชอบรถอะไร คุณจักรวาลถาม รถบีเทิลละมั้ง โคอิเกะตอบ โอเค ตกลงว่าทั้งหมดนี้คือความปรารถนาของนายสินะ เราออกไปข้างนอกกัน ฮะ โคอิเกะตกใจ ผมออกไปข้างนอกกับคุณจักรวาล ทั้งที่ยังไม่เข้าใจว่าเขาต้องการอะไร และจะทำอะไรกันแน่ ระหว่างที่ผมขับรถมุ่งหน้าเข้าตัวเมืองเซนได จู่ๆ คุณจักรวาลก็พูดโพล่งขึ้นมา เฮ้ย โคอิเกะ ในตาถั่วหรือไงฮะ ฮะ มีอะไรเหรอครับ โคอิเกะถาม มองไปข้างหน้าสิ ข้างหน้า ผมก็มองอยู่นี่ไงครับ ไม่ใช่อย่างนั้น ฉันให้มองรถคันข้างหน้าต่างหาก อะ รถบีเทิล ไม่ใช่แค่นั้นนะ เอ๊ะ เฮ้ย เลขทะเบียนรถ 111 ซะด้วย แล้วรถสีอะไร คุณจักรวาลถาม สีเหลือง นี่มันอะไรกัน สุดยอดไปเลย โคอิเกะตกใจ เพราะฉันไปส่งความปรารถนาของนายให้จักรวาลแล้วไงล่ะ สำนึกบุญคุณฉันซะสิ ขอบคุณครับ โคอิเกะตอบ แล้ววันนั้นก็เกิดปาฏิหาริย์เล็กๆน้อยๆขึ้นทั้งวัน เช่น เดินสวนกับคนสวมเสื้อสีเหลือง ดูนาฬิกาแล้วพบว่าเป็นเวลา 11.11 น.ร้านที่เพื่อนชวนไปดื่มด้วยก็ชื่อว่า บิทเทิล แถมยังมีโมเดลรถบิทเทิลสีเหลืองประดับอยู่ในร้านอีก อย่างนี้นี่เอง พอสั่งความปรารถนาแล้ว สิ่งที่เราปรารถนาก็จะปรากฏขึ้นตรงหน้าสินะ โคอิเกะคิดในใจ หลังจากนั้นผมก็เข้ารับการฝึกพิเศษกับคุณจักรวาล โดยทำให้ความปรารถนาเล็กๆน้อยๆเป็นจริงทุกวัน นี่คือเป็นการสั่งสมประสบการณ์ความสำเร็จ เราอาจจะปลดหนี้สำเร็จก็ได้ โคอิเกะคิด การที่ผมเริ่มรู้สึกแบบนั้นอย่างไม่มีเหตุผลก็เพราะผมได้สัมผัสถึงพลังในการสั่งความปรารถนาที่เพิ่มขึ้น 60,000 เท่าแล้ว ความปรารถนาจะเป็นจริงได้ก็ต่อเมื่อเราสามารถข้ามผ่านช่วงรอเวลาไปได้ เมื่อเทียบกับตอนเจอคุณจักรวาลใหม่ๆ ตอนนี้ผมสดใสร่าเริงขึ้นมากก็จริง แต่เพราะผมกู้เงินต้นจำนวน 20 ล้านเยน มาจากสถาบันการเงินที่คิดดอกเบี้ยสูงลิ่วหลายแห่ง ผมจึงต้องวางแผนใช้หนี้ในช่วง 10 ปีอย่างรอบคอบ ผมกู้เงินจากหลายแห่ง ไม่ว่าจะเป็นหอการค้าญี่ปุ่นธนาคาร สินเชื่อผู้บริโภค และเงินกู้นอกระบบ ผมเคยต้องชำระหนี้มากสุดถึงเดือนละ 400,000 เยน แถมระหว่างนั้นผมก็ต้องจ่ายค่าสินค้า ค่าเช่าร้าน และค่ากินอยู่ด้วย ผมจึงต้องใช้ชีวิตอย่างอัตคัดขัดสนเช่นเดิม วันหนึ่งผมพูดเปรยๆกับคุณจักรวาลว่า ในเมื่อการสั่งความปรารถนากับจักรวาลช่วยให้สมหวังได้ทุกเรื่อง งั้นถ้าผมบอกว่าหนี้จะหายไปหมดเดี๋ยวนี้ มันจะหายไปจริงๆไหมครับ โคอิเกะถาม เน่ ไปกินข้าวหน้าหมูทอดกัน คุณจักรวาลตอบ เอ๊ะ โคอิเกะตกใจ ผมไปที่ร้านข้าวหน้าหมูทอดแห่งหนึ่งกับคุณจักรวาลตามคำชวนแบบไม่ทันได้ตั้งตัว พี่พี่รับออเดอร์หน่อย ขอข้าวหน้าหมูทอด10 ชาม คุณจักรวาลบอก ฮะ พูดอะไรนะครับ จะกินหมดได้ยังไง แล้วผมก็ต้องเป็นคนจ่ายเงินด้วยนะครับ เอาเถอะน่า นายรออยู่เงียบๆเถอะ พี่พี่อะ เขามองไม่เห็นฉันนี่นา เฮ้ย โคอิเกะ สั่งหน้าข้าวหมูทอดมา10 ชามสิ เอ๊ะ หัวเด็ดตีนขาดยังไงผมก็ไม่ยอมสั่ง โคอิเกะตอบ ฉันบอกให้สั่งก็ต้องสั่งสิ คุณจักรวาลตอบ ไหนนายบอกว่าจะทำตามคำใบ้ของฉันทุกอย่างไงฮะ ถึงแม้จะรู้สึกเคลือบแคลงใจ แต่ผมก็ต้องตัดใจสั่งอาหารตามที่อีกฝ่ายบอก จากนั้นไม่นาน ข้าวหน้าหมูทอดก็ถูกยกมาเสิร์ฟ พนักงานทำหน้าสงสัยกับออเดอร์จำนวนมากมาย ส่วนคุณจักรวาลยิ้มกริ่มพร้อมทำสีหน้าพึงพอใจ ผมอยากกินบะหมี่เย็นมากกว่า งั้นก็กินข้าวหน้าหมูทอดให้หมดก่อน คุณจักรวาลตอบ เอ๊ะ คนที่อยากกินคือคุณไม่ใช่หรอครับ แล้วทำไมผมต้องกินข้าวหน้าหมูทอดก่อนด้วยล่ะ ถ้านายไม่กินข้าวหน้าหมูทอดให้หมดก่อน เขาก็ยังไม่เอาบะหมี่เย็นมาเสิร์ฟหรอก มันก็แหงอยู่แล้ว ก็คุณเป็นคนบอกให้ผมสั่งมาตั้ง10ชามนี่ครับ โคอิเกะตอบ ใช่ มันก็แหงอยู่แล้ว การสั่งความปรารถนาของนายก็เหมือนกับการสั่งข้าวหน้าหมูทอดนั่นแหละ นายสั่งความปรารถนาขอชีวิตที่อับโชคมานานหลายปี นายก็เลยต้องได้ใช้ชีวิตแบบทุกข์ทรมานอยู่ไงล่ะโคอิเกะ มาตอนนี้ถ้านายอยากสั่งบะหมี่เย็น หรือก็คือความปรารถนาใหม่ ก็ต้องรอเวลาให้ข้าวหน้าหมูทอด หรือก็คือความปรารถนาเดิมที่สั่งมาก่อนหน้านี้หมดก่อน บะหมี่เย็นถึงจะมาเสิร์ฟไง ฮะ รอเวลางั้นเหรอ โคอิเกะตอบ
จบแล้วนะคะกับหนังสือเสียงคุณจักรวาลสุดโหดสอนคำพูดเจ๋งๆให้ผมแบบนี้หนี้ 20 ล้านถึงหายไปค่ะกับ Stay with Present Studio นะคะแล้ววันนี้ไปแล้วนะคะพบกับหวาย minim Positive Accessory ค่ะพลังงานดีๆเริ่มต้นได้ด้วยตัวคุณเองค่ะ